เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องกินทราย เพราะนี่คือ Sand Simulator ค่ะทุกคน ทุกคนในเกาะนี้เขากินทรายกัน และที่เห็นอยู่นะคะ นี่ก็คือเรากำลังกินทรายอยู่ค่ะอืมงำงำที่นี่นะคะ ทุกคนต่างจะต้องกินทรายเพื่อให้ระดับเลเวลของตัวเองเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็สามารถกินได้ทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าเป็นนอกเหนือจากนั้นนะคะ นอกเหนือจากทรายก็จะมีน้ำทะเล แต่ถ้ากินน้ำทะเลเมื่อไหร่ พลังเราจะลดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ นี่เห็นไหม ลบสามเลยทีเดียว อย่าเผลอกินน้ำทะเลแล้วกันนะคะ ต้องบอกว่าความอร่อยของทรายที่นี่ มันอร่อยมากค่ะ แต่ถ้าเทียบกับทรายที่เกาะอื่นๆ อาจจะอร่อยมากกว่านี้ก็ได้ วิธีการที่จะทำให้เราได้ไปชิมทรายที่เกาะอื่นนั้นก็คือการชิมทรายที่นี่ให้ได้เยอะๆก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็อาจจะต้องไป up level แล้วก็ตามหาของวิเศษกัน เขาบอกว่าต้องได้ ห้าสิบ sandiness ก่อนนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ เราต้องมาซื้อแก้วที่ดีขึ้นก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีทรายอยู่แค่ประมาณ หกสิบ อันเนาะ เกิดแล้วซื้อได้เลยเหรอ เรียบร้อยนะคะ แก้วที่เราใช้กินทรายนั้น มันจะยาวมากขึ้นค่ะ นี่เห็นปะโอ้ ยิ่งยาวยิ่งทำให้เรากินทรายได้ดีมากขึ้น บวก หนึ่งจุดแปด โอ้ เพิ่มมานิดเดียวเองค่ะทุกคน แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไอเทมเนี่ย แต่ก็อย่างว่านะ ยิ่งแก้วใหญ่เราก็ยิ่งกินอิ่มมากยิ่งขึ้น นี่ ชึบ แต่เดี๋ยวเราค่อยซื้อแก้วใหม่ที่มันดีมากกว่าแล้วกันนะคะ ต้องเก็บไปเรื่อยๆก่อน มา ต้องบอกว่าทรายที่นี่มีทั้งแบบอุ่นร้อน นี่ ตรงนี้เลยนะคะ แต่มันอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะ กินทรายอุ่นร้อน นี่เป็นไงล่ะ อุ่นมาก ถ้าใครชอบทรายอุ่นร้อนก็มาแถวนี้ได้ และรับรองค่ะ ว่าทุกอย่างกินฟรี <laughs> นี่เลยนะคะ เราต้องการ เจ็ดสิบห้า sandiness นะคะ เพื่อที่จะซื้อแก้วใหม่ ต้องบอกเลยนะว่าทรายที่นี่อร่อยมาก เราสามารถแลกซื้ออัญมณีได้แล้วหนึ่งอันนะ มาสุ่มดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร ได้เป็นอะไรคะทุกคน สีเมื่อกี้น่าจะเป็น silver นะ โห ไปดูกันดีกว่านะคะ ได้เป็นอะไร ได้เป็นอะไร เป็น silver sand จริงๆด้วยค่ะ เป็นสร้อยคอนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นสร้อยคอจะให้ sand ได้มากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแหวนหรือว่าอันอื่นนะคะ ก็จะสามารถให้สุขภาพที่ดีได้ค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าต้องการอีกสามอันที่เหมือนกันนะคะ เราใส่มาแล้วค่ะ โอเคเรียบร้อย โอ้โห บวกเพิ่มมาเป็น เจ็ดจุดหนึ่งสองห้า นะคะ เยอะมาก น่าจะเร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ กินจนแน่นแบบจุกๆ ตั้งแต่มีเครื่องประดับเราสามารถกินทรายได้เยอะมากจริงๆค่ะ มาถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องไปเปลี่ยนแก้วกันบ้างนะคะ เอ่อเป็นรูปหัวกะโหลกเหรอ เป็นรูปโคโคนัทก็ได้นะคะ เอ่อหรือว่าพลาสติก อู้ถังพลาสติกก็สามารถกินได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเหมือนเรายังไม่พอนะคะ เดี๋ยวขอเก็บให้ได้ หนึ่งพัน sandiness ก่อนนะคะ มา มากินตรงไหนดี ใกล้แล้วใกล้แล้ว อร่อยอร่อยมาก <laughs> กินตรงไหนได้บ้างอีก มากินด้านหลังตรงนี้ จริงๆกินตรงไหนก็ได้เท่ากันเลยนะคะ อร่อยอร่อย ดูเหมือนว่าเราจะซีดๆขึ้นหรือเปล่าคะเนี่ย กินทรายเยอะไปหน่อยหรือเปล่านะ กินทั้งวันทั้งคืน ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนไม่มีหยุด ใกล้แล้วค่ะ เย่ความอร่อยอร่อยนี้นั้น เช้าๆต้องกินทรายอุ่นๆ นี่ทรายอุ่น อุ่นร้อนเชียว เป็นยังไงบ้าง ไปทักทายเพื่อนบ้านซะหน่อย นี่ เธอก็กินทรายเหมือนกันใช่ไหม ตัวซีดเหมือนกันหมดเลยนะคะ โอเค ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนแก้วแล้วค่ะ โอ้โห เอานี่เลยนะ เอาถังพลาสติกไปเลยนะคะ มาแล้ว ไหน มาโชว์ถังพลาสติกอันใหม่ของเราสิ โอ้โห ใบใหญ่มากค่ะ เราอาจจะมีโอกาสทานทรายได้เยอะขึ้นนะ มาเริ่มทานกันเลยนะ มันเยอะมากจริงๆ กินไงหมดเนี่ย โอ้โห กินทีได้เยอะมากๆเลยค่ะ บวก สิบแปดจุดเก้า อร่อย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  เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปที่เกาะข้างๆกันเลยดีกว่านะ นี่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 ปลดล็อกเกาะนี้แล้วนะ เดี๋ยวไปกินที่เกาะโน้นกันบ้างนะทุกคน มา เรามีเจ็ตสกีนะ นี่ ชึบ <laughs> โอ้โห ขี่เจ็ตสกีน่ารักมาก โอ้โห ที่นี่มันโอเอซิสนี่ ทรายที่นี่มันต้องอร่อยอร่อยแน่เลย โอ้โห ดูสิ Oasis Island มันเท่มากๆ แล้วน้ำตรงนี้กินได้เปล่า อุ๊ย ด้านล่างก็ไม่ได้ลึกมากนะคะ แต่เราจะกินน้ำไม่ได้นะทุกคน ถ้าเรากินน้ำสุขภาพร่างกายของเราจะไม่ดี มันกินแค่นี้ละกัน ต้นกระบองเพชรนี่กินได้หรือเปล่า ไหนดูสิ ชึบ ดูเหมือนว่าเราจะกินต้นกระบองเพชรเข้าไป <laughs> กินได้ด้วยค่ะ ชึบ นี่ เป็นไง อร่อยอร่อย มีก้อนหินอยู่ตรงนี้ด้วย เราไม่รู้ว่าก้อนหินจะกินได้ไหม ฮึบ อุ้ย กินทรายที่นี่พลังเยอะขึ้นมาก แถมยังกินได้เยอะอีกด้วยค่ะ สุดยอด เหมือนก้อนหินที่นี่กินแล้วจะเสียสุขภาพนะ ดูสิ ไหนลองดูอีกที ชึบ โอ้ เสียสุขภาพจริงๆด้วยค่ะ แต่มันก็กินได้เยอะกว่าทรายปกตินะคะ เอาล่ะ เอาล่ะ ขอกินอันที่มันสุขภาพดีก่อนดีกว่านะ ถังพลาสติกนี่มันใช้ได้จริงๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตู้เปิดอัญมณีนะ ไปดูว่าเราจะได้อัญมณีเพิ่มหรือเปล่านะ โดยการขี่เจ็ตสกีนี่แหละ ชุบ ทุกคนระวัง เราพร้อมแล้ว นี่เลยนะคะ ตู้นี้ ว้าว ได้อะไรอะ อืม เป็นสีออกเงินเงินนะ น่าจะ silver เหมือนเดิมค่ะ ได้อะไรอยากได้ ทอง หุยทองแดงหรือเปล่า เงินอีกแล้วค่ะ โอ้ เราได้แหวนด้วยค่ะ เป็นแหวนอันแรกของเราเลยนะ โอ้ อันนี้ก็แหวน ได้เป็นสร้อยคอแล้วก็แหวนค่ะ แหวนเขาจะช่วยเรื่องสุขภาพใช่ไหม ดีเลย โอ้ย ดูเหมือนเราจะเลือกใช้ได้แค่บางอันหรือเปล่าคะสร้อยคอหายไปแล้ว สุขภาพเพิ่มขึ้นจริงด้วยค่ะ จากปกติ หนึ่งร้อย นะคะ เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นได้สามารถกินอะไรที่มีพิษได้นิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากค่ะ ไม่อยากจะเสี่ยงนะทุกคน เอาเป็นว่าเราใส่เป็นสร้อยคอดีกว่านะ นี่พอมีสร้อยคอแล้วจะกินได้มากขึ้น ในที่สุดนะคะ เราก็กินทรายได้สองเกาะแล้วค่ะ อีกหน่อยเราอาจจะได้ไปในเกาะพิเศษพิเศษ แล้วก็กินทรายที่มันอร่อยอร่อยมากกว่านี้ซะอีกนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ